แม้จะยุติปฏิบัติการค้นหาเด็กชายเกรียงไกรแซ่มีหรือว่าน้องเสืออายุ 2 ขวบ ที่หายออกจากบ้านพักในตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองเชียงราย ตั้งแต่วันที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ แต่เจ้าหน้าที่ยังคงสืบสวนหาข่าวครับ แล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวของคนใกล้ชิด โดยเฉพาะพ่อและแม่เด็กนะครับ ล่าสุดพบว่าแม่เด็กเนี่ยย้ายไปพักอาศัยที่อำเภอเสริมงามจังหวัดลำปาง ส่วนพ่อของเด็กยังอยู่ในพื้นที่ครับ อยู่ในอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย พันตำรวจเอกสง่าศรีวิชัย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่ยาวจังหวัดเชียงราย บอกว่าการสืบสวนเจอข้อมูลนะครับว่าพ่อเด็กมีความต้องการในการนำเด็กไปเลี้ยง แต่ฝ่ายแม่เด็กและญาติไม่ยินยอม แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานที่บ่งชี้ว่าใครเป็นคนนำเด็กไปจากบ้านพักครับ แต่เชื่อว่าเด็กยังมีชีวิตอยู่ ตำรวจยอมรับนะครับว่าไม่ได้รับความร่วมมือจากญาติแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่มากนักครับ แล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่าชาวบ้านในชุมชนเป็นเครือญาติกันทั้งหมด อาจจะมีความพยายามในการปกปิดข้อมูลบางประการครับ
นอกจากนี้ยังมีข้อมูลจากชุดสืบสวนระบุว่าการสืบหาเบาะแส ยังไม่พบตัวผู้ต้องสงสัยหรือบุคคลที่มีความเป็นไปได้ในการก่อเหตุเพื่อจะนำเด็กไปเลี้ยงดูแต่เชื่อว่าเด็กที่สูญหายยังมีชีวิตอยู่และน่าจะมีคนพาเด็กออกไปซึ่งสอดคล้องกับข้อมูลของศูนย์ข้อมูลคนหายมูลนิธิกระจกเงาที่ร่วมค้นหาด้วยนะคะระบุว่าไม่น่าจะมีคนพาออกไปเพราะว่าหมู่บ้านแห่งนี้ถูกป้องปรามไม่ให้เป็นเส้นทางในการลำเลียงยาเสพติดดังนั้นถ้ามีคนนอกเข้ามาต้องถูกจับตาเป็นพิเศษค่ะ